เห็นไหมนี่สามารถใส่เป็นกิฟต์ได้นะฮะนี่เป็นไงฮะ สามารถตกแต่งได้นะครับตกแต่งได้
I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost. Every time you hit the phone.
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับชาว Discord Thailand วันนี้ก็มาทำนะฮะ ห้องทำงานสามห้องนะของคาสิโนนะครับก็ขอโทษที่หายไปนานนะฮะเดี๋ยวคลิปมาเรื่อยๆแน่นอนฮะอันนี้ขอโทษจริงๆนะเพราะว่าผมก็ได้ทำดิสด้วยเดี๋ยวยังไงมีคลิปโปรโมทดิสที่ผมทำอยู่นะฮะเอาเป็นว่ารอแล้วกันอ่ะ อี พี ก่อนหน้านี้เนาะเราเซตเรื่องการตั้งค่าเกมเนาะการตั้งค่าต่างๆเนาะทีเนี้ยการที่จะเล่นอ่าคาสิโนเกมได้มันก็ต้องมีห้องทำงานหาเงินเนาะหาตังค์มาเล่น ห้องทำงานก็จะมีอยู่สามห้องนะห้องทำงานมีสามห้อง ก็เดี๋ยวดูคัมภีร์ฮะก็ประมาณนี้นะฮะห้องทำงานอ่าโอเค ตอนแรกเราก็สร้างหมวดหมู่มานะอ่าถ้าใครสังเกตนะฮะตอนนี้เห็นแล้วนะฮะว่าบอทฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนราคาเท่าไหร่ไปดูที่เว็บนะฮะไปดูที่เว็บเอาเขาไม่ได้จ่ายผมนะเขาไม่ได้ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายฮะอ่ะโอเคมาที่สร้างที่หมวดหมู่นะฮะแล้วก็หาเงินนะครับปั๊บอ่ะพอขึ้นมานะฮะพอขึ้นมาเสร็จเราก็สร้างมาสามห้องนะสร้างมาสามห้องอ่าสร้างมาสามห้องเลย work อ่าคัดลอกช่องปั๊บอืมสอบก็คัดลอกมานะครับอ่ะทีเนี้ยเรามีห้องทำงานสามห้องแล้วเราก็ลองทำงานดูฮะอืมเห็นป่ะมันก็จะบอกว่า your work อ่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่มันก็เห็นว่ามันก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะทีเนี้ยเราจะทำให้มันตอบแบบภาษาไทยของเราอะครับเนี่ยให้มันตอบประมาณนี้เลยห้องทำงานเนี่ยขายข้าวมันไก่อะไรเงี้ยเราสามารถเอาไปปรับได้อ่าทีเนี้ยเราก็แต่มันต้องมันถ้าจริงมันมีคำสั่งแหละแต่ทีเนี้ยผมจะพาทุกคนไปสู่ทางลัดนะครับก็คือไปตั้งค่าที่ dashboard นะครับคำสั่งมันก็นี่ไงอ่าคำสั่งมันก็วางปั๊บเนี่ยมันจะขึ้น dashboard มาใช่ป่ะเราก็กด อ่า พอกดมา มันก็จะขึ้นหน้า overview ของเราว่า เออ เราตั้งค่าอะไรบ้างอะไรเงี้ย เนี่ย เราก็มาดูนะครับ อันนี้ก็คือห้อง คือจำกัดนะครับ อัตราเรทเงินเนาะ แล้วก็เวลานะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สามสิบ วิยัน หนึ่ง วันนะฮะ อันนี้แล้วแต่เราปรับเลย อันนี้ผมปรับประมาณ ห้า นาทีพอนะฮะ ส่วนเรทเงินอันนี้เราตั้งค่าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอกาสพลาดนะครับ โอกาสพลาดเนาะ ก็ถ้าสมมติว่าเราพลาดมันก็จะเสียเงิน มันก็จะติดลบนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับ อย่างน้อยทำงานไม่ติดก็ติดศูนย์นะครับ ดีกว่าติดลบเนาะ มัน มันทำให้ มันทำให้ไม่น่าเล่นนะครับ มันทำให้ไม่ ไม่อยากหาเงินเนาะ เออ โอเค เราก็มาที่ custom นะครับ custom ก็เห็นป่ะมันก็จะบอกว่า เนี่ย default ข้อความที่ ที่ ที่ตอบเรานะฮะ เรากดปิดไปนะครับ อ่ะ พอกดปิดแล้วเราก็สร้างห้องมาสามห้อง อ่า สร้างห้องมาสามห้อง ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อตามนั้นเลยนะครับ ห้องทำงานห้องแรกนะครับ ห้องทำงานห้องแรก เราก็ใส่ตัวนี้ไป ใส่ตามที่ผมเอาไว้นะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะ ผมทิ้งไว้ด้านล่าง เอา เอาไว้สามารถไปปรับเปลี่ยนแก้ไขได้นะครับ อ่ะ เราก็วาง อ่า ห้องต่อไปใช่ป่ะ อ่ะ ก็วาง อ่า แล้วก็วาง แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนคำพูดด้านหน้านะ เราสามารถตกแต่งได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ผมเปลี่ยนแป๊บนึง รู้สึกว่าหน้าจอขยาย โอเค อ่ะ ก็เปลี่ยนปึ๊บ อืม อันนี้เราสามารถตกแต่งคำพูดได้ เราจะตกแต่งยังไง ใส่สติกเกอร์ก็ยังได้นะ ใส่สติกเกอร์ก็ยังได้นะครับ X สาม U สาม X สอง W สอง X หนึ่ง W หนึ่ง อ่า ขายข้าวมันไก่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า อืม เอาเป็น เรื่องอะไร วิ่งงานแล้วกัน ได้ตังค์ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นทำงาน ได้เงิน โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เราก็กด บันทึกนะครับ ส่วนอ่ามันก็จะมีข้อความที่เวลาเรา ทำงานพลาดนะครับแล้วก็สร้างมาเหมือนเดิมแต่มันได้แค่สอง สองห้องนะครับมันได้แค่ สองห้องหลังเนาะห้องแรกมันยังไงมันก็ทำงานติดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นทำงานสุจริตเนาะ อันนี้แล้วแต่เราจะไปคิดเอาคิด ปรุงแต่งได้นะฮะแล้วก็ก๊อปมา อ่ะ เราก็บอกว่าทำงานพลาด งานพลาด โอเค อีกอันนึง ออกมาแล้วก็วาง ทำงานพลาดโอเค อ่ะ ก็เสร็จแล้ว ก็มาลองฮะมาลองมาลอง มาลองดู ก็วางวางเลย อ๋อเหลือสิบสองวิอ่ะเหลือสิบสองวิเราไปทำห้องอื่น ทำห้องอื่นทำห้องอื่นอ่า ปึ๊บ น่าเห็นป่ะ ห้องทำงาน Discord เห็นป่ะเนี่ยทำงานพลาดเห็นป่ะก็จะได้ศูนย์บาท อ่า ทำงานพลาดก็ได้ศูนย์บาทนะฮะดีกว่าติดลบนะฮะทำงานพลาดดีกว่าติดลบ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้ อ่ะทีเนี้ยถ้าเราอยากใส่อีโมจิใช่ป่ะใส่อีโมจิด้านหน้าอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นว่าทำงานได้เงินถ้าสมมุติว่ามันมันยังไม่สวยพอเราก็หาอีโมจินะครับแต่อย่างแรกเนาะ เราต้องเอาอีโมจิไว้ในในดิสด้วยนะฮะคือก๊อปอีโมจิไว้ในดิสนะครับหาอีโมจิมานะครับ อ่าอย่างเช่น ผมเอาตัวนี้เป็นกรุณารอแล้วกันนะครับใส่อีโมจิแล้วก็กดอ่า slash หรือเปล่าอ่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ Ctrl C ก่อน เดี๋ยวคุมก่อนนะ Ctrl C แล้ว Ctrl V ให้มันขึ้นประมาณนี้ให้มันขึ้นสัญลักษณ์ประมาณนี้ นะครับเราจะสามารถเอาไปใส่ที่เว็บได้ อ่าผมเอาไปใส่ที่เว็บดูนะฮะเอาไปใส่ที่เว็บดู วาง วางไปเลยนะฮะ อ่า เราวางไปเลย อ่าประมาณนี้ กดเซฟ อ่า อีโมจิต่อไป เราก็มาดูอีโมจิต่อไปว่า สมมติว่าทำงานได้เงินนะครับเราจะใส่เป็น เครื่องหมายนี้นะครับเราก็อย่าเพิ่งลบอันนี้นะเราก็วางนี้ไว้ นี่มันก็จะมาแบบนี้เลยสะดวก แล้วเราก็ไป แล้วก็ไปวางในเว็บนะครับไอ้ที่ที่เป็นทำงานได้เงินนะเออ ก็ไปวาง อ่า อ่าวางเสร็จเซฟ แล้วทีเนี้ยถ้าสมมติว่าทำงานไม่ได้เงินใช่ไหมทำงานไม่ได้เงินก็ ที่เป็นกากบาทนี่เราก็ก๊อป แล้วก็ไปวางในเว็บเหมือนเดิม นี่ทำงานพลาด โซน วี อ่าวางเลยทำงานพลาด ประมาณนี้ ทีเนี้ยเราอยากให้แต่ละหัวช้อยมันเนาะช้อยมันมีที่เป็นรูปเงิน อ่า อ่าก๊อปไป ก๊อปไปนะฮะก๊อปไป ก็วาง วาง วาง โอเค เราก็วางนะฮะวางให้หมด เอาจริงถ้าทำถ้าสมมติว่าเรามาตกแต่งอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลานะครับแต่จริงเอาแบบสำเร็จรูปมาเลยอะไรเงี้ยเราก็ทำตั้งแต่อันแรกแล้วค่อยมาแก้ทีหลัง อ่า อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปนะครับ น่ารักดี อันนี้แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราว่า เราจะปรับยังไงตกแต่งยังไงได้หมดเลยนะครับมันอยู่ที่เรา อ่า ประมาณนี้ วาง แล้วก็ วางในช่องโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ ตั้งค่าแป๊บนึง ว่ารู้สึกว่า จะมี ใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิด ใส่ผิดใส่ผิด อ่า วิ่งงาน สามห้าถูก อ่า สองส่วนสี่ก็ วาง โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า พอเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วนะครับก็มา test นะครับมา test มา test test ดู อ่าเห็นไหมครับก็มันจะขึ้นนะครับขึ้นอีโมจินะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้เห็นไหมสวยปะ เนี่ยสวยเลยนะครับห้องทำงาน Discord นะฮะเนี่ยขายข้าวมันไก่รัชดาได้ตังเท่านี้อะไรเงี้ยกรุณารอห้านาทีนะครับถือว่าเอาไปปรับกันได้เอาไปปรับกันได้ นะครับ อ่ะถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใส่กิฟต์ ให้มันมีลูกเล่น มากกว่าเดิมก็สามารถใส่ได้นะครับก็ก็สามารถใส่ได้ มาที่ เว็บนี้นะฮะเว็บนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะไม่พูดดีกว่า <laughs> เราก็ไปหาอนิเมะนะฮะอนิเมะ <coughs> อนิเมะ เออ โอเค หาอนิเมะน่ารักน่ารักนี่เห็นไหมหาอนิเมะน่ารักน่ารักดาบพิฆาตอสูรนี่ เนี่ย แล้วเราสามารถเอาไปตกแต่งได้ฮะตกแต่งได้ เนี่ยเราเดี๋ยว ขอเลือกอนิเมะที่มัน น่ารักน่ารัก นี่ ขับรถนะครับ ใครชอบสไตล์แบบ ขับรถก็เอามาได้ เนี่ย
うまい。
<laughs> ก็จะมีเสียงนะ
うまい。うまい。
เนี่ยใครชอบแนวน่ารักน่ารักนะก็ก๊อปนะครับ ก๊อปลิงก์ แล้วก็เอามาวางไว้ มาวางปุ๊บ แล้วก็วาง เนี่ยวางประมาณนี้นะครับ วางประมาณนี้ แล้วก็มาวางอีกเลยเราชอบยังไง เราชอบแบบไหนอะไรเงี้ย ก็เอามาวางได้นะเอามาวางได้ ปึ๊บ อืมอันนี้น่ารักเอาเวลาไปใส่ทำงานพลาดดีกว่า เออเนี่ยอย่างเช่นว่าทำงานพลาดใช่ไหม ทำงานพลาดก็วาง <laughs> อ่า เอ้ยน่ารัก เนี่ยเอาไว้ใส่เวลาทำงานพลาดอะไรเงี้ย วางโอเค อันสุดท้ายใช่ไหมเดี๋ยวอันสุดท้ายโอเคสุดท้ายเดี๋ยวหาก่อน หาก่อนนะ ไหนที่มันน่ารักน่ารัก เออเอาอันนี้ก็ได้ นะครับใครชอบยังไงก็สามารถเลือกหาได้ที่เว็บนะฮะ ก็วางเซต โอเคทีเนี้ยมาครบแล้วเราแต่งอันนี้คือแต่งแบบครบจะจัดนะครับแต่งแบบครบจะจัดเลยเนี่ยมา test ดูฮะมา test อ่าเดี๋ยว test ห้องห้องอื่นก่อนนะฮะ นี่เป็นไงฮะ สามารถตกแต่งได้นะครับตกแต่งได้ นี่ทำงานพลาดเออน่ารัก <laughs> วาง เห็นไหมนี่สามารถใส่เป็นกิฟต์ได้นะฮะสามารถตกแต่งได้นี่ทำงาน ทำงานได้นะอันนี้ อ่าทำงานได้ตังค์นะครับ ห้อง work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  อ่ะเหลืออีกหนึ่งนาที ก็ประมาณนี้ฮะก็ประมาณนี้ห้องทำงานเนาะใครที่ อยากตกแต่งก็สามารถตกแต่งได้เดี๋ยวพวกคำพูดพวกกรอบอะไรเนี้ยผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับก็ประมาณนี้ฮะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเอาเป็นว่า อี พี หน้านะ อี พี หน้าผมจะมาทำเกี่ยวกับ ห้องเกมนะห้องเกมเซตเกมนะเซตตีกงตีไก่เซตอะไรให้มัน โอเคนะฮะเซตสล็อตเนาะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆไปเนาะคาสิโนนะครับ อี พี หลาย อี พี นะเอาเป็นว่าถ้าชอบก็ ติดตามไว้นะติดตามไว้เอาเป็นว่าวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ